เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับบ้านสวยครับ พร้อมเข้าอยู่ได้เลย บรรยากาศดี ไม่เก่าไม่โทรมราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับ หลังนี้ 850,000 บาทนั่นเอง พร้อมโอนโฉนดครุฑแดงครับ พร้อมโอนปลอดภาระ เดินทางสะดวกสบายเข้าซอยแค่ 50 เมตรเท่านั้นเอง ใกล้ซีเว่น CJ ใกล้โรงพักอนามัยธนาคารธกส.ประมาณ 4-5 กิโลเท่านั้นนะครับ ไม่เปี่ยวไม่ห่างไกลแหล่งความเจริญ ตัวบ้านมี 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขกครับ ดินดีน้ำดีครับ ต้นไม้ผลผลิตเยอะ เขียวชอุ่มชุ่มชื่น แปลงนี้ อยู่ใน อำเภอเมืองครับ อยู่ในอำเภอเมือง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ท่านใดกำลังมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูสถานที่จริงกันได้ นัดหมายกับผู้ขายได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ ติดต่อโดยตรงได้เลย 850,000 บาทเท่านั้นเอง บ้านพร้อมที่ดิน สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ